สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเห็ดของคุณสุชาดานะคะ นี่ค่ะเห็ดงอกแล้ว นี่เขาเรียกเห็ดอะไรนะ
เห็ดนางฟ้านางรมเห็ดนางรม
เห็ดนางฟ้านางรม อันนี้ปลูกได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ อันนี้คือ
แต่เก็บเก็บรุ่นที่สองละมันมันทยอยอ่ะมันแค่ทยอย
อันนี้คือซื้อมา อันนี้คือซื้อมาใหม่เลยเหรอ
จาก
ซื้อมาใหม่เลย ไอ้เขาขายก้อนเท่าไหร่
ก้อนละเก้าบาท
นี่นี่คือมาแบบนี้นะ เก้าบาทนี่นะ
จ้ะ
บอกก็ไปสั่งที่ไหนนี่
เขาไปเอามาจากของน้องน้องเขาสั่งมาเยอะ
อ๋อ ก็เลยแบ่งกัน
จ้ะ
ซื้อต่อเขามา
จ้ะ
อุ้ยนี่อันนี้กำลังออกใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะกำลังออก
อุ้ยนี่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 กำลังออก
กำลังออกมันทยอยมันทยอยออกมันไม่ได้ออก
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love.
แล้วนี่ คุณป้าสุของเราเขาก็ปลูกบวบริมรั้ว
บวบ
นี่บวบริมรั้ว
บวบเมื่อวานยายยายบ้านประสาทเก็บไปหมดเลย
เอาเหรอ
เกลี้ยง
นี่ อยู่ข้างบ้านนี่ริมรั้วอย่างสวยเลย มีบวบมีแตงกวานะคะ
องุ่นกำลังปลูก
นี่อันนี้คือองุ่นของเขา โอ้โห พี่น้องมาดูองุ่นนี่ มันจะได้กินไหมคะองุ่น
ไม่รู้จะได้กินไหม ไม่รู้จะได้กินไหมองุ่นกำลังสวย
นี่องุ่น
ต้นองุ่นกำลังสวย
องุ่นกำลังสวยเลย โอ้โห วันก่อนมาเห็นไม่ยาวขนาดนี้นะเนี่ย
แต่ก็ทำให้มันมานี้
วันนี้ยาวมากเลย เฮ้ย รีบออกลูกนะองุ่นนะ จะได้มาชื่นชมนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปให้เธออีกรอบนึงนะจ๊ะ รีบออกลูกเลย
สวย
เออ นี่มีองุ่น <laughs> ฮ่าโคตรเท่เลย มีองุ่นด้วย นี่มาดูบวบฝั่งนี้ค่ะ เรื่อยพอได้กินนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ตรงนี้หลายลูกเลยนี่ นี่บวบ โอ้ ทางนี้ก็มี นี่ออกมาเรื่อยๆ โอ้ รั้วกินได้ นี่แตงกวา นี่ดอก
แตงแตงกวาผสมกับอันนั้นเก็บไปแล้ว
นี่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 แตง
ลูกยายเก็บเมื่อวาน
นี่แตง บวบตรงนี้ออกลูกเต็มเลย เนี่ย
นี่เยอะ
นี่ค่ะ รั้วประสุเขา นี่ รั้วบวบยาวถึงนู้นบ้านเขา นี่ค่ะกำลังโตกำลังออกมา นี่บวบ นี่ นี่แตง แตงก็ออกดอก โอ้ มันเวียจนิดนะเวียแน่นเนาะ
จ้ะ
มันแน่นอ่ะ
เพราะว่าบวบมันมาคุมไง
โอ้ นี่นี่นี่อุ้ยบวบช่วงนี้ออกลูกดกว่ะ
อืม ใช่เนี่ยกำลัง
นี่ข้างนอกก็เยอะนะ
เมื่อวานน่ะถ้าเมื่อวานน่ะมันจะเยอะ
นี่
ยายแกเก็บไปตั้งเยอะ ไปตั้งถุงใหญ่เลย
นี่ เหรอ
ยายเก็บเก็บไปหมดเลย
อุ้ยดู นี่ทางนี้พะโอ้นี่ นี่กำลังน้อยๆอยู่ หลายลูกแล้วเนี่ย นี่ค่ะบวบนี่ค่ะ
เยอะ
อันนี้ก็ใช่
เนี่ยข้างล่าง
นี่นี่นี่อู้นี่ เต็มเลยกำลังออก อุ้ยงวดนี้เยอะเนาะ
เยอะ เยอะอยู่ค่ะ
อืม
ของเต็มเลย
นี่
ใครผ่านมาก็เห็นเขาก็เก็บไปลูกเล็กๆ คนที่มานอนในโรงพยาบาลเขาไม่มีผักเขามาขอ เอาไปกินลูกเล็กๆเท่านิ้วโป้อะ
นี่
ให้เขาเก็บไปกินจิ้มพริกสด
เอาแล้วเขากินยังไง กินดิบเหรอ
จ้ะเขาบอกว่ากินดิบอร่อย
เหรอ อุ้ยนี่สวยงามเขียวชอุ่มเลยรั้ว มอนก็ออกสวย โอ้ยเทวเทวเทวนี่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  อันนี้ก็มีมันมากับพื้นก็มี นี่มันอยู่บนดินบนพื้นนี่ เต็มไปหมดเลย
เขากินกัน
อันนี้ก็หม่อนกินลูกเนาะ มัลเบอรี่นี่
จ้ะ
หม่อนก็กำลังสวยนะจ๊ะ นี่หม่อน วันนี้ อู้นี่ มันมาอยู่กับพื้นนี่ โอ้ย หาอะไรให้มันหน่อยไหม
ไม่ต้องอะค่ะ เดี๋ยวมันก็นั่นเองของมันเดี๋ยวปัดปัดจ้ะ
เหรอ มันโตเร็ว โตเร็วได้เก็บเร็ว
ใช่
อุ้ยเยอะเลยช่วงนี้ นี่
ลากออกลูก
นี่ โอ้นี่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  นี่ โอ้ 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 อันนี้สองลูก อุ้ย เริ่มออกดกแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง นี่